นะครับในส่วนของตอนนี้เนี่ยพรรคการเมืองที่มาแล้วนะครับคุณหญิงสุดารัตน์ครับจากไทยสร้างไทยมาพร้อมแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อยู่ตรงนั้นนะลองไปฟังบางช่วงบางตอนจากคุณหญิงสุดารัตน์นะครับ
ก็ มาผู้สมัครนะคะบัญชีรายชื่อจำนวนหนึ่งนะคะมาที่นี่นะคะจำนวนหนึ่งมาที่นี่นะคะค่ะ
วันนี้ส่ง100 คนครบใช่ไหมครับ
จริงๆส่ง100 คนพอดีมีปัญหาเรื่องของหลักฐานอยู่3ท่านในวันนี้นะคะค่ะ
เบอร์อะไรฮะ
เบอร์ชนะค่ะ
ต้องหลักเดียวเลขเดียวไหมครับตัวเดียวไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะเบอร์อะไรก็ได้ชนะแล้วกันค่ะ
ถูกโฉลกอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหญิง
ไม่มีค่ะ
ในส่วนของแคนดิเดตนายกครับวันนี้ทั้ง3ท่านก็ยืนยันเป็น3คนนี้วันนี้ยื่นวันนี้เลยไหมครับ
ยื่นวันนี้ค่ะ ยื่นเป็นบัญชีรายชื่อทั้ง3ท่านค่ะค่ะเป็นสสทั้ง3ท่านค่ะสมัครเป็นสสทั้ง3ท่าน
ตั้งเป้าหมายเรื่องบัญชีรายชื่อไว้ยังไงบ้างครับ
อ้าวก็ต้องบอกว่าขอมากที่สุดแหละค่ะนะคะให้ไทยสร้างไทยเป็นแกนนำเรานำพาประเทศรอดจากวิกฤตได้แล้วก็นำพาเศรษฐกิจที่ดีมาสู่พี่น้องประชาชนได้อย่างแน่นอนค่ะ
มีเคล็ดลับหรือการมูยังไงก่อนที่จะ
เคล็ดลับการมูไม่มีค่ะมีไหว้พระตอนเช้าเป็นประจำอยู่แล้วนะคะไหว้พระที่บ้านตอนเช้านะคะแต่ก็ขอ เป็น เรื่องของกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้ไปไหว้พระที่วัดชนะสงครามค่ะนะคะชนะสงคราม
ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยใช่ไหมฮะ
เอาฤกษ์เอาชัยเอาฤกษ์เอาชัยค่ะไปไหว้พระขอพรที่วัดชนะสงครามค่ะ
หญิงเมื่อสักครู่เห็นเข้าไปทักทายคนที่มารอให้กำลังใจด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มาขอบคุณค่ะไปขอบคุณผู้ที่ได้มาให้กำลังใจในวันนี้นะคะตั้งแต่ข้างหน้าเดินเข้ามาก็มาให้กำลังใจกันแล้วก็เราก็ขอบคุณค่ะวันนี้พวกเราไทยสร้างไทยเราพร้อมแล้วค่ะพร้อมลุยพร้อมสู้ไปสู่ชัยชนะค่ะ และชัยชนะของเราคือชัยชนะของประชาชนค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวจะเป็นแคมเปญต่อไปค่ะอันนี้เป็น teaser ค่ะจะเป็นแคมเปญต่อไป คนไทยต้องชนะค่ะ ก็คือวันนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าปัญหาของ การเมืองเนี่ยมันทำให้ประเทศ เราเนี่ยเดินหน้าต่อไม่ได้ทำให้คนไทยเนี่ยแพ้มาโดยตลอดนะคะเรื่องโดยเฉพาะในสงครามการเมืองที่เกิดขึ้นนะคะจริงๆแล้วเกิดมาหลายสิบปีแล้ว มาหนักในช่วงหลังรัฐประหารปี 49 ก็ทำให้เกิดการ มีความขัดแย้งแล้วก็มีการรัฐประหารถึง2 ครั้งเราไม่ต้องการการรัฐประหารอีกแล้วรัฐประหารครั้งหนึ่งก็ทำประเทศเสื่อมถอยมา เยอะแยะทำประชาชนยากลำบากมากดิฉันเองเดินทางไปทั่วประเทศนะคะ จะต้องบอกว่าในช่วง9 ปีที่ผ่านมาเนี่ย 8-9 ปีเนี่ยประชาชนมากอดมาร้องไห้นะคะ น้ำตาประชาชนที่หยดบนเสื้อเนี่ย เขามาระบายทุกข์อ่ะมันเป็นความทุกข์ที่แสนสาหัสที่ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนต่อได้แล้ว ก็เหมือนกับตีบตันทุกทางนะคะเราก็เลย เหมือนกับเป็นภาระ ในการสร้างพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยก็เพื่อที่จะพาประชาชนไปชนะนะคะทุกสงครามให้ได้ค่ะ
คุณหญิงครับในฐานะแคนดิเดตนะฮะถ้าเราได้เป็นนายกเนี่ยเราจะแตกต่างจากคนอื่นยังไงครับคุณหญิงฮะ
เราแตกต่างจากคนอื่นเรามีแพลตฟอร์มอย่างนี้ค่ะอันที่หนึ่งนะคะ เรา จะเป็นคนที่นะคะ สี่เรื่องที่เราวางไว้เลยนะคะหนึ่งก็คือเราต้องคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชนประชาธิปไตยที่แท้จริงโดยเฉพาะ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดถ้าเกิด เรายังเป็นแบบนี้เนี่ยการบริหารประเทศจะลำบากเพราะว่ามันมีล็อกด้วยแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ซึ่งรัฐบาลไหนมาก็จะยากนะคะก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญคืนอำนาจให้ประชาชนเขียนรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดต้องมาจาก ปลายปากกาของประชาชนไม่ใช่มาจากปลายกระบอกปืนของรัฐประหารนะคะ อันที่สองก็คือมุ่งในเรื่องสร้างเศรษฐกิจเศรษฐกิจของเราเนี่ยเรามุ่งสร้างเศรษฐกิจให้คนส่วนใหญ่ของประเทศที่ไม่ใช่พวกนายทุนคือคนตัวเล็กที่เป็นคน 90% ของ คนในประเทศนี้นะคะก็ตั้งแต่นี่แหละน้องๆทั้งหลายนะคะเด็กจบใหม่พนักงานบริษัท ลงไปจนถึง ผู้ประกอบการค้ารายเล็กรายย่อย SME แล้วก็ไปถึง เกษตรกรผู้ใช้แรงงานเราก็จะมีการ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับการให้สัมภาษณ์ของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่ย้ำนะว่าแคนดิเดตนายกทั้ง3คนของไทยสร้างไทยลงปาร์ตี้ลิสต์ทั้งหมด
ครับ ลงสสทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหญิงสุดารัตน์เองคุณสุพันธ์มงคลสุธีที่ยืนอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาก็คือนาวากาศตรีสิทธาธิวารีแกนนำของไทยสร้างไทยวันนี้ก็มากันครบนะฮะที่คาดหมายว่าน่าจะลงปาร์ตี้ลิสต์ไม่ว่าจะเป็นทางคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพคุณเก่งการุณโหสกุลนะครับมีคุณฐากรตันทสิทธิ์นะเลขาธิการพรรคก็มาทางสารวัตรต้นพันตำรวจโทกุลทนประจวบเหมาะวันนี้ไทยสร้างไทยก็ขนมาเป็นกองทัพเลยนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดยืนของพรรคไทยสร้างไทยด้วยว่าแคนดิเดตนายกเนี่ยอยากจะให้ลงสสซึ่งตอนนี้เนี่ยพอจะแบ่งทิศทางของพรรคได้ว่าบางพรรคก็ส่งเฉพาะแคนดิเดตนายกคือจะทำงานบริหารอย่างเดียวไม่มาสู่ในฝ่ายนิติบัญญัติหรือบางพรรคก็ยืนยันว่าจะลงทั้งแคนดิเดตนายกแล้วก็จะเป็นทั้งปาร์ตี้ลิสต์ด้วยอันนี้เป็นเรื่องของหลักการและก็มุมมองนะคุณผู้ชมเพราะว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ว่าแคนดิเดตนั้นจะต้องเป็นปาร์ตี้ลิสต์ด้วยกำหนดแค่ว่าเสนอโดยพรรคการเมือง
ครับ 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 เมื่อก่อนอาจจะเคยแต่ว่าปัจจุบันรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ตอนนี้ไม่ได้บังคับ
ใช่ครับเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือรัฐธรรมนูญปี 40 ที่กำหนดให้เป็นสส ไม่ว่าจะเป็นสสเขตหรือสสปาร์ตี้ลิสต์ก็ได้หมดนะ
ครับ แต่อย่างน้อยต้องเป็นสส
แต่อย่างน้อยเป็นสสเพราะถือว่าเป็นตัวแทนประชาชนแต่อย่างไรก็ตามมันแล้วแต่มุมมองจริงๆนักวิชาการยังมองออกเป็นสองฝ่ายเลยฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าถึงแม้จะเป็นสสบางทีก็ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนขนาดนั้นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนายกก็เป็นสสเขตก็มีสสเขตก็เลือกมาเฉพาะเขตเดียวนะฮะก็อาจจะตอบคำถามไม่ได้หรือแม้แต่กระทั่งถึงแม้ไม่ได้ลงปาร์ตี้ลิสต์เขาก็มองว่ายึดโยงแล้วเพราะว่าพรรคการเมืองก็เสนอชื่อให้ประชาชนเลือกตั้งแต่แรกนั่นหมายความว่าถ้าประชาชนกาพรรคไหนก็เข้าใจอยู่โดยตัวอยู่แล้วว่าจะมีนายกรัฐมนตรีเป็นใครนะฮะ
ครับ อย่างกรณีรวมไทยสร้างชาติถึงแม้ว่าบิ๊กตู่ไม่ได้ลงปาร์ตี้ลิสต์แต่ว่าชูบิ๊กตู่เป็นภาพหลักของพรรคเลยแบบนี้เนี่ยนะครับ